บางคนไม่เคยล้มเพราะขาดความสามารถ แต่เขาล้มเพราะใจลึกๆ ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองสำเร็จค่ะ คุณอาจพยายามเต็มที่แล้ว ลงเรียน ลงมือทำ แล้วก็ลงแรง แต่ทำไมยังรู้สึกติด เหนื่อยและกลับมาที่เดิมทุกครั้งเลย บางทีสิ่งที่ดึงคุณไว้ไม่ใช่เรื่องภายนอกนะคะ แต่คืออารมณ์ที่คุณยังไม่ยอมรับฟังเสียงจากภายในใจนะคะ อารมณ์แบบไหนเหรอ ที่มาหยุดยั้งเรา ความกลัวลึกๆก็ได้ ว่าถ้าสำเร็จแล้วเราจะถูกคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่า หรือความรู้สึกผิดในอดีตที่ยังฝังใจว่าเราไม่คู่ควร ความโกรธที่ไม่ได้รับการยอมรับ จนทำให้เราอยากพิสูจน์ตัวเองจนมากเกินไป หรือแม้กระทั่งความเศร้าเงียบๆที่บอกกับตัวเราเสมอว่า เราไม่มีทางชนะโชคชะตาได้หรอก ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ มันแค่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเรา และกลายเป็นแรงต้านอ่อนๆที่ทำให้ทุกก้าวหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีวิธีเริ่มจัดการกับแรงต้านที่เรามองไม่เห็นที่มันฝังลึกอยู่ในใจของเรา โดยเริ่มจากการรับฟังเสียงภายในใจตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องรีบแก้ไขก่อนเลยนะ เราจำเป็นจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเรากำลังกลัวอะไรอยู่กันแน่ เราต้องยอมให้ความรู้สึกบางอย่างได้รับการยอมรับจากเราก่อน โดยที่เราไม่รีบผลักไสเขาออกไปหรือกลบเกลื่อนเขา และค่อยๆเลือกที่จะให้อภัยตัวเองทีละนิดทีละนิด เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดกับใครก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะอารมณ์ในทันทีทันใดนะคะ แค่เริ่มยอมรับว่ามันอยู่ตรงนี้เรากำลังรู้สึกกลัวบางสิ่งบางอย่าง มันกลัวและให้ยอมรับตรงนั้น ก็เท่านั้นเอง และหลังจากนั้นนะคะ อารมณ์มันจะค่อยๆปล่อยออกไปจากใจของเรา โดยที่เราไม่ต้องควบคุมมันอีกต่อไป หากคุณรู้สึกว่าเหนื่อย ทั้งๆที่พยายามอย่างสุดหัวใจ ลองกลับมาเช็คภายในใจตัวเองอีกครั้งนะคะ ว่าบางทีคุณไม่ได้ขาดพลัง คุณแค่ยังแบกอารมณ์เก่าๆที่ฝังอยู่ในจิตใจ และเราสมควรจะปล่อยมันออกไปมานานแล้วค่ะ